ลิลลี่เหงียนถูกทนายกิ่งแจ้งความข้อหาดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ เป็น Talk of the Town นะวันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่นะฮะเท้าความไปย้อนไปตั้งแต่เรื่องที่มีการทวงหนี้กันระหว่างคุณลูกหมีนะครับแล้วก็ทางคุณปูมัณฑนานะแล้วก็มีตัวละครที่โผล่มานั่นก็คือคุณลิลลี่นะครับลิลลี่เหงียนนะครับ จนกระทั่งนำไปสู่การที่รายการโหนกระแสรายการทอล์กอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเชิญทั้งคุณลูกหมีคุณลิลลี่นะครับแล้วก็ทนายกุ้งนะครับแล้วก็ทนายกิ่งนะครับซึ่งทนายกิ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแทนนะของอาจารย์ประมาณนะทนายประมาณแล้วก็ทนายกุ้งเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวแทนของอาจารย์เดชานะทนายคลายทุกข์นะทนายชุกครู่ของเราเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าถ้าใครได้ดูโหนกระแสวันนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการโต้ในส่วนของรายละเอียดข้อเท็จจริงกันนะเออโต้รายละเอียดข้อเท็จจริงกันในส่วนของเรื่องดอกเบี้ยเรื่องเงินกู้นะว่ามันมีตัวเลขอะไรยังไงมันดิฟกันอยู่เท่าไหร่แล้วก็ทางคุณปูติดหนี้คุณลูกหมีอยู่เท่าไหร่นะแล้วก็ ทางคุณลิลลี่เนี่ยก็จะมีหนี้บางส่วนนะครับที่ทางคุณปูเนี่ยนะครับก็ติดอยู่เหมือนกันนะครับปรากฏว่านะครับมันจะมีบางช่วงบางตอนนะผมคงจะเอามาออกไม่ได้นะไปดูรีรันย้อนหลังในรายการรายการโหนกระแสวันนี้เอานะหรือของวันนั้นนะก็จะมีบางบางช่วงบางตอนที่บอกว่า คุยข้อมูลกันเรื่องว่าจะ ไปออกสื่อคุณลิลลี่จะไปออกสื่อโดยแจ้งทางคุณปูมัณฑนานะแล้วทีนี้ทางคุณปูมัณฑนาเสนอมาว่าจะให้ยอดหนี้เนี่ยจะชำระคืนแสนเจ็ดนะแลกกับการที่ไม่ไปออกนะครับซึ่งข้อมูลตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นการที่พูดกันไม่ตรงนะซึ่งทางคุณลิลลี่เนี่ยนะครับลิลลี่เหงียนเนี่ยนะครับก็บอกว่า ทาง ตัวเองเนี่ยโทรกลับไปหาทางคุณปูมัณฑนานะแล้วทางคุณปูมัณฑนาก็บอกว่าตัวเองหาเงินแสนเจ็ดมาไม่ทันนะคุณลิลลี่ก็เลยบอกว่าถ้าหาเงินแสนเจ็ดไม่ทันตัวเองนัดนักข่าวไว้แล้วก็ต้องไปออกตามนั้นนะ สัจจะก็ต้องเป็นสัจจะนะอ่าทีนี้ประเด็น ที่ได้รับมาเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยมันพูดไม่ตรงกันนะทาง ฝ่ายของทนายกิ่งนะครับที่เป็นตัวแทนของทางคุณปูมัณฑนานะวันนั้นคุณปูมัณฑนาไม่ได้มาก็เล่าในรายการว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็เลยพอมันไม่ตรงกันเนี่ยนะครับทางคุณลิลลี่เนี่ยด้วยความที่ อารมณ์ขึ้นหรือหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละนะก็พูดไปนะครับว่าอย่ามาโกหกตอแหลไอ้คำนี้เนี่ยคำว่าอย่ามาโกหกตอแหลเนี่ยนะครับ ส่งผลให้นะครับทางทนายกิ่งเนี่ยนะครับไปดำเนินการแจ้งความ ร้องทุกข์นะกับตำรวจนะครับผม แล้วตามติดในรายการวันนี้เนี่ยนะครับ คุณกิ่งไม่ได้แจ้งแค่เรื่องของดูหมิ่นซึ่งหน้าเท่านั้นนะเออแจ้งในส่วนของเรื่อง หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาด้วยนะครับเดี๋ยวไล่เรียงกันนะว่าเป็นอย่างไรนะอ่ะเริ่มตั้งแต่อธิบายอย่างนี้ก่อนครับว่าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบสามเนี่ยสามเก้าสามเนี่ยเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับอธิบายอย่างนี้ว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าก็คือด่ากันต่อหน้าครับ หรือโดยการโฆษณาก็ด่ากันผ่านโซเชียลอ่ะซึ่งการดูหมิ่นเนี่ยนะครับไม่ใช่คำที่หมิ่นประมาทนะหลายคนเข้าใจผิดดูหมิ่นก็คือคำด่าผมคงจะยกตัวเอ่ยตัวอย่างคำอื่นมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดน TikTok แบนนะฮะเดี๋ยวโดนคลิปบินนะฮะเอาง่ายๆแล้วกันอธิบายง่ายๆว่าคำว่าตอแหลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคำที่ดูหมิ่นนะแต่ยังไม่ถือว่าเป็นคำที่หมิ่นประมาทนะ เมื่อด่าต่อหน้าเนี่ยจึงเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับมีคำพิพากษาฎีกาที่แปดเก้าหนึ่งเก้านะอ่านะด่าคำว่าตอแหลนะศาลลงว่าคำว่าตอแหลเป็นคำที่ด่าคนที่พูดเท็จนะครับซึ่งมีความหมายในทางเสื่อมเสียเนี่ยนะครับการที่จำเลยกล่าวถ้อยคำดังกล่าวต่อผู้เสียหายจึงเป็นการพูดด่าผู้เสียหายเป็นการดูถูกเหยียดหยามนะครับแล้วก็สบประมาททางผู้เสียหายว่าเป็นคนพูดเท็จนะครับจึงเป็นการดูหมิ่นผู้เสียหายนะอ่าผิดตามมาตราสามเก้าสามนะ คำตอบก็คือผิดนะครับแม้จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยคำเนี่ยผิดนะ ส่วนว่าจะไปสู้ประเด็นว่าไม่เจตนาหรือว่าไม่ได้กล่าวถึงทางทนายกิ่งอันนั้นก็เป็นข้อต่อสู้ของทางคุณลิลลี่นะ ประการต่อมา มันพูดติดกันนะว่าอย่ามาโกหกตอแหลทีนี้ทนายกิ่งให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับว่า คำว่าโกหกหมายความว่าทนายกิ่งกำลังโกหกประชาชนผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นการที่ ทนายกิ่งตีความ ไปนอกเหนือจากบริบทความหมายหรือเปล่าซึ่งความหมายที่ทางคุณลิลลี่เนี่ยเอ่ยถึงเนี่ยผมว่าโกหกตอแหลเนี่ยมันเป็นคำเดียวกันนะจะไปบอกว่าตอแหลเป็นคำดูหมิ่นซึ่งหน้าแต่โกหกเป็น คำที่หมิ่นประมาทหมายความว่าทนายกิ่งกำลังโกหกประชาชนอยู่อันนี้ผมว่าเป็นการตีความที่มันอยู่นอกเหนือบริบทนะในบริบทของทางคุณลิลลี่เนี่ยหมายความว่าคำว่าอย่ามาโกหกตอแหลคือในเรื่องของเงินแสนเจ็ดที่ทนายกิ่งอธิบายแทนคุณปูมัณฑนาเท่านั้น ไม่ได้ตีความหมายความไปตามที่ทนายกิ่งเข้าใจไปว่าหมายความว่าเป็นทนายที่โกหกหลอกลวงประชาชน ซึ่งเวลาฟ้องคดีหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ มีคนมาถามทนายเจเนี่ยทุกวี่ทุกวันเลยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะบอกว่าให้ส่งข้อความมานะส่งข้อความมาดูว่าเสียหายจริงหรือเปล่าไอ้ที่บอกว่าคุณเขามาด่าคุณทำให้คุณเสียหายอ่ะคุณเข้าใจไปเองคนเดียวหรือเปล่าว่าคุณเสียหายเพราะว่าเวลาคนตัดสินคือศาลครับ ศาลยึดหลักว่าวิญญูชนคนอื่นเนี่ยนะครับ เข้ามาอ่านแล้วเข้าใจไปในในทิศทางนั้นผมเนี่ยถือเสมือนว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ติดตามรายการผมยังไม่ได้เข้าใจไปในทำนองว่า คุณลิลลี่ด่าทนายกิ่งว่ากำลังโกหกหลอกลวงประชาชนเลยครับแล้วผมก็เชื่อว่าศาลก็คงจะมองเหมือนทางผมและก็ทางผู้ชมหลายๆท่านว่าคุณลิลลี่ไม่ได้หมายความว่าทนายกิ่งกำลังโกหกหลอกลวงประชาชน ในบริบทนั้นคือการบอกว่าโกหกตอแหลเนี่ยคือการที่บอกว่าเรื่องแสนเจ็ดโกหกตอแหลไม่จริงแค่นั้นครับเป็นคำดูหมิ่นซึ่งหน้าอย่าไปตีความนอกเหนือกฎหมายครับ แล้วประการต่อมาเนี่ย เรื่องของการที่ทางคุณลิลลี่วันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะแต่แต่ในรายการเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เอ่ออาจจะถูกยั่วยุด้วยก็เรียกยังไงอ่ะบางทีแล้วเนี่ย การที่บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้ด่ากลับอะครับแต่นายกิ่งพยายามบอกว่าตัวเองไม่ได้ด่ากลับพยายามใจเย็นที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในคันที่ คุณลิลลี่พยายามอธิบายเนี่ยนะครับก็พยายามมีการที่แม้จะพูดด้วย วาจาสุภาพแต่ก็มีการหัวเราะผมก็เลยมองว่าในส่วนนั้นเนี่ยทางคุณลิลลี่อาจจะหลุดด้วยเหมือนกันนะทำให้สติเนี่ยหลุดนะแล้วก็เลยเผลอด่าไปพอด่าไปครั้งแรกปุ๊บเนี่ยในสายนะมีการโฟนอินเข้ามานะวันนี้พอด่าไปครั้งแรกปุ๊บ ทนายกิ่งพูดว่าอ่ะความผิดอีกหนึ่งกรรมอ่ะคราวนี้แหละครับเหมือนราดน้ำมันลงบนกองเพลิงนะเออนะคราวนี้ก็ หลุดเลยนะมีการด่ากันซ้ำสองซ้ำสามนะมีการพูดต่อนะว่านี่ความผิดหนึ่งกรรมสองกรรมสามกรรมนะจนคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยต้องเข้ามาเบรกนะ ซึ่งถ้าใครได้ดูโหนกระแสในครั้งแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ เขาเรียกยังไงนะ มีการใช้วิชาว่าความกันนะในการจี้ถามทางคุณลิลลี่เหมือนกันนะเช่นคุณลิลลี่บอกว่าโทรไปหาทางคุณปูมัณฑนาทนายกิ่งก็จะพยายามสอบถามว่าใช้เบอร์อะไรโทรมากี่โมงซึ่งอันเนี้ยเป็นเป็นเทคนิคของวิชาว่าความไปว่ากันในศาลแต่นี่มันคือสื่อครับ จะเอาวิชาว่าความที่คุณไปซักถามไปเค้นพยานเนี่ย มาจี้ถามแขกในรายการเนี่ย เขาไม่ใช่พยานของทางคุณนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้วิชาว่าความ มาซักมาบี้ทางผู้เข้าร่วมรายการไปเพื่ออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แล้วประการสุดท้ายเลยเอาง่ายๆ โหนกระแสเนี่ยทนายเจก็เคยไปออกนะ ไปออกมาทุกรายการแล้วนะครับ รายการคุณจอมขวัญรายการคุณภาคภูมิรายการช่องเนชั่นท็อปนิวนะเออช่องแปดผมก็เคยไปนะฮะ ถ้า เป็นทนายแล้วมาออกสื่อแล้วรับไม่ได้กับการที่คนด่าในรายการหรือผู้ชมทางบ้านด่าเนี่ยอย่ามาออกรายการครับ ว่าความในศาลดีกว่าครับเพราะว่าอะไรฮะ ผมเนี่ยก็ผ่านการทัวร์ลงมาหลายรอบแล้วนะสมัยอยู่กับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะผมไม่เคยฟ้องกลับใครนะครับข้อหาหมิ่นประมาทนะที่มาด่าผมเนี่ยหรือด่าคนในออฟฟิศหรือด่าอะไรเนี่ยเราถือว่าเราอยู่ในที่สว่างอยู่ในที่สปอตไลท์เขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือด่าเราได้ฮะเต็มที่เลยครับเออนะ ถ้าผมไม่พอใจผมก็แค่ด่ากลับครับแต่ว่าไอ้ไปฟ้องหมิ่นประมาทหรือไปฟ้องดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ยผมไม่เอานะมันไม่สง่างามนะอ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ